สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel ข่าวคราวของน้องยูกิเพ็ญผกานะครับเราบอกได้เลยว่า เวลา เอามาเล่าสู่แฟนเพลงนะเราจะมีความรู้สึก ดีใจ ยินดี ส่งเสริม รู้สึกหิวใจแล้วก็ยินดีทุกครั้งที่มาอ่านข่าวน้องยูกินะ ข่าวคราวของน้องยูกิวันนี้นะครับเราจะบอกเลยว่าก่อนอื่นก่อนที่จะเข้าเนื้อข่าวเนี่ย เราขอชื่นชมเด็กผู้หญิงคนนี้จากใจเลยนะครับจากใจแอดดิวเลยแอดมีความรู้สึกว่าน้องยูกิมีความเก่งมากขึ้นมีการพัฒนาตัวเองมากขึ้นการยอมรับทางสังคมมากขึ้นในเรื่องของการร้องเพลง บนพื้นที่สาธารณชนนะครับ ไม่ว่าเธอจะอยู่ทุกภาคพื้นส่วนที่ไหนนะครับตามต่างจังหวัดที่เธอได้ออกไปร่วม เล่นแสดงร้องเพลงโชว์ stage ต่างๆถือว่าน้องสอบผ่านมากๆเพราะว่าหนึ่งเลย แรกๆที่น้องเข้าวงการมาน้องมีกุนซือมีคนที่คอยช่วยชี้แนะแนวทางจนน้องเดินเส้นทางสายหมอลำนะครับย้ายค่ายมาก็เจออาจารย์ดีๆอย่างอาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำนะครับที่ให้การสนับสนุนน้องในเรื่องของความรู้ความสามารถแล้วก็การส่งเรียนต่างๆนะครับแล้วก็การทำให้น้องเนี่ยได้มีพฤติกรรมที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะครับการปรับตัวแล้วก็การเข้าสังคมกับรุ่นพี่ๆนะไม่ว่าจะเป็นน้องยายไหทองคำหรือรุ่นพี่คนอื่นๆนะครับที่น้องได้รู้จักนะตรงนี้ก็เป็นจุดที่น้องเนี่ยคร่ำหวอดแล้วก็หาประสบการณ์โดยที่น้องทำงานไปนะคนที่จับตามองคือแฟนคลับนะครับกลุ่มแฟนคลับกลุ่มพ่อพ่อแม่แม่ที่คอยสนับสนุนแล้วก็ชี้แนะแนวทางให้น้องไปให้ถึงฝันและประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ตัวน้องเองเนี่ยก็ได้มีงานละครนะเรายังไม่เห็นผลงานที่ถูกถ่ายทอดเนาะแต่ว่าเราก็คิดซะว่าโอเคน้องมีความตั้งใจแหละน้องมีความพยายามแหละผลงานออกมาจะเป็นอย่างไรเราก็ต้อง รอติดตามชมกันตอนต่อไปนะครับแต่แอดดิวเชื่อว่าน้องทำได้แน่นอนน้องรับบทเป็นนางเอกได้สมศักดิ์ศรีแน่นอนและน้องยูกิเพ็ญผกาจะกอบกู้เอกราชหมอลำนางเอกที่ถือว่าเป็น อะไรที่ลงตัวที่สุดครบเครื่องที่สุดในเรื่องของการร้องรำทำเพลงแสดง acting นางเอกทุกอย่างจบครบที่ยูกิเพ็ญผกาครับเพราะว่าเด็กคนนี้มีความสามารถจริงๆนะ อ่ะเรามาเข้าเรื่องกันนะที่ผ่านมากับ คอนเสิร์ตน้องยูกินะครับน้องก็ได้ออกมาขอบคุณ นะโดยที่น้องได้กล่าวว่าขอบคุณทุกๆความรัก จากแม่ๆที่มีให้หนูตลอดนะคะวันนี้ผ่านไปอีกงานดีใจที่ได้ใส่ชุดเพชรแต่งองค์ทรงเครื่องเต็มๆแบบนี้ ได้ลำขอนแก่นให้แม่ๆได้ฟังกันอีกครั้งดีใจซาบซึ้งแบบบอกไม่ถูกจนจะร้องไห้ ขอบคุณมากๆนะคะทุกพลังใจของหนูทุกแรง support จากแม่ๆเสมอมา ดีใจที่ทุกคนยังอยู่เคียงข้างหนูเหมือนเดิมหันมาเมื่อไหร่ก็เจอแม่ๆเหมือนเดิม เป็นความโชคดีที่สุดในชีวิตหนูเลย รักทุกคนมากๆนะคะอ่านี่ก็คือคำกล่าวของน้องยูกิที่ออกมาจากใจของน้องมันคือทัศนคติของน้องนะครับ หนึ่งเลยนะการเป็นนางเอกการเป็นดารานะครับสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือทัศนคติ น้องมีพื้นฐานในเรื่องของแนวความคิดความอ่านนะเพราะว่าน้องมีพ่อแม่ที่ดีนะครับน้องมีครูอาจารย์ที่ดีคอยสั่งสอนใครสอนสั่งนะครับอ่ะคอยสั่งสอนใครสอนสอนสั่งอะไรนะน้องก็จะทำตามทุกๆอย่างในเรื่องของการดำเนินชีวิตรอยตามรุ่นพี่ที่ประสบความสำเร็จ เหมือนที่เขาบอกกันมาว่าถ้าเราอยู่ใกล้คนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตตัวเราเองก็จะอ่าเขาเรียกว่าซึมซับกับสิ่งที่รุ่นพี่เขาทำกันมาในเรื่องของการกระทำผลงานนะครับนะเหมือนที่เขาบอกกันมาว่าทุกอย่าง อยู่ ด้วยเหตุและผลของมันการใช้ชีวิตก็ขึ้นอยู่กับเหตุและผลหลักเหตุและผลสำคัญมากๆครับเพราะว่าถ้าเรามีเหตุมีผลผลลัพธ์ก็จะออกมาดีนะเพราะว่าเราตั้งใจทำ เหตุให้เป็นผลถูกไหมครับนะเหตุเกิดจากหนึ่งน้องมีความตั้งใจน้องมีความพยายามความขยัน นะหรือหลายๆคนอาจจะเรียกว่าเอ้ยน้องทะเยอทะยานหรือเปล่าอ่ะก็ไม่แปลกอะไรเพราะว่าน้องมีเป้าหมายสำคัญคือหนึ่งน้องต้องเลี้ยงดูพ่อแม่น้องต้องหาเงินนะนี่คือสิ่งที่เราต้องชื่นชมน้อง น้องมีทักษะในการที่จะทำให้ชีวิตของน้องดีขึ้น นะแล้วสิ่งที่น้องทำตัวเองในทุกวันเนี่ยบอกเลยว่าทุกคนเนี่ยจับตามองน้องอยู่เพราะว่าหนึ่งคือ เธอเป็นคนของสาธารณชนก็ย่อมที่จะมีคนจับตามองเป็นเรื่องปกติยิ่งเธอได้รับบทเป็นนางเอกแล้วนะครับเข้าสู่ทางช่องวันเป็นดาราในสังกัดนะครับยิ่งมีคนจับตามองนางเอกใหม่ที่มีความสามารถในเรื่องของการร้องเพลงหมอลำซึ่งหายากมากๆในวงการบันเทิง นะ น่าจะมีน้องยูกิคนเดียวนะครับที่ถือว่าตอนนี้คือโดดเด่นที่สุดตอนนี้นะครับน้องคือโดดเด่นมากๆนะน้องได้รับทักษะการฝึกฝนการเข้าหากับผู้หลักผู้ใหญ่รุ่นพี่อย่างลำไยไหทองคำที่ประสบความสำเร็จไปแล้วอีกหนึ่งคนน้องยูกิก็จะดำเนินรอยตามเพราะว่าน้องเป็นรุ่นน้องก็ให้เกียรติรุ่นพี่อ่ะให้รุ่นพี่ประสบความสำเร็จไปก่อนเดี๋ยวน้องจะตามฝันของน้องเองนะครับเดินคนละทางเดินสายคนละเวเก่งคนละทางคนละความสามารถอ่ะหน้าตาก็ไม่เหมือนกันนะรูปร่างก็ไม่เหมือนกันแล้วนะครับคนทุกคนเป็นเวอร์ชั่น ในแบบของตัวเองนะถ้าเกิดเข้ามาในอยู่ในสังกัดไหทองคำเรคคอร์ดนะครับบอกเลยว่าศิลปินทุกคนมีเสน่ห์ในแบบของตัวเองแตกต่างกันออกไปน้องยูกิก็มีเสน่ห์ในแบบ ที่แตกต่างของน้องยูกินะครับถ้าเราไม่ไปเปรียบเทียบกับใครนะน้องก็เก่งในแบบของน้องน้องก็สามารถที่จะทำใน way ของน้องได้อย่างประสบความสำเร็จอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับคนที่ให้กำลังใจด้วย สิ่งสำคัญที่สุดที่น้องออกมากล่าวขอบคุณนั่นก็คือ กำลังใจแล้วก็การ support จากแม่ๆเสมอมา ดีใจที่ทุกคนยังอยู่เคียงข้างหนูเหมือนเดิม หันมาเมื่อไหร่ก็จะเจอแม่ๆพ่อๆนะครับ แล้วก็พี่น้องชาวแฟนคลับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของชีวิตหนูเลย น้องยูกิก็กล่าวแบบนี้นะครับ ถือว่าเป็นความโชคดีของน้องจริงๆนะ ถือว่าเป็นความโชคดีของทุกๆท่านด้วย แล้วก็รวมถึงแอดมินดิวด้วยนะครับ ที่เห็นความตั้งใจของในตัวน้อง เห็นแบบนี้แล้วเราก็รู้สึกยิ้มตามๆกัน เห็นเด็กเก่ง เด็กมีความสามารถ เด็กที่สามารถพัฒนาตัวเองได้ไกลมากๆ แล้วก็เลี้ยงดูพ่อแม่ และกตัญญูอย่างน้องยูกินะครับ เราก็ยินดีที่จะ support แล้วก็อ่านข่าวของน้องบ่อยๆ เพราะคิดว่าทุกคน ต้องรักเด็กคนนี้แน่นอนนะครับ เราบอกเลยว่าเด็กคนนี้ไม่ธรรมดาครับ เราจะติดตามน้องไปตลอดจนกว่าน้องจะประสบความสำเร็จอีกยิ่งยิ่งขึ้นไปเลย ไปให้ถึงฝั่งฝันนะครับ น้องยูกิวันนี้ขอแค่นี้ก่อนละกันนะ เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อไปครับ สวัสดีครับ